เสิร์ฟฟรีสไตล์ด้วยเอาละครับตายีเปิดศีรษะครับลากเล่นเอง อุ้ยเอาโดนเกี่ยวตา โอ้ยหลังเท้าซ้ายนาวินครับโอ้โห เกมเสิร์ฟสายสุดครับโอ้โหยังอยู่ครับ ยกมา โดนเอาแล้วครับนาวินเกี่ยวยกเข้าไปตาดังลง โอ้ยเกี่ยวตาใจยีลากเข้ามา โอ้ยตา โอ้ย สุดๆครับตามนี้ครับโอ้ยสุดๆครับ 1-3ครับ ตายอดตานาวินยกเข้าไปตา เตะดีครับโอ้โห ตรงไหนก็ได้ครับ น้องคนนี้ครับเจ้าหนุ่มคนนี้หน้ามนคนหน้าหล่อนะ มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ รางวัลรวมอยู่ที่ไปกลับตอนนี้น่าจะหลักแสนอุ้ยนี่แหละครับ นี่แหละครับใครบอกว่าเสิร์ฟเสียครับ คือเกมวัดครับถ้าวัดปุ๊บแล้วมันได้แต้มก็จะแบบนี้แหละครับ 4-1ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เกมเสิร์ฟพิษนกเสิร์ฟไปหูยนิด 1-4ครับเจ้าตัวเล็กเสิร์ฟปั่นมาอุ้ย เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับโอ้โห 2-4ครับ15แต้มครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาตาเปิดสวยครับ ลากเล่นเอง เรียบร้อยครับโอ้ยยังจะเกี่ยวอีกครับ โอ้ยเสิร์ฟไม่เจาะครับ เสิร์ฟดีนะฮะแต่ว่าเจาะน้องตะไม่ได้ครับลูกนี้ครับเกมเสิร์ฟไอติมโบราณครับของพี่นก4-2ครับ จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับไอติมโบราณทำงานไหมโอ้ยเปิดสวยครับ ยกศีรษะเข้ามา โอ้โห เกี่ยวไม่ได้ครับ2-4ครับออกครับ โอ้โหดีครับ โอ้โหนาวินปล่อยลงครับลูกนี้ครับเสิร์ฟดีครับ3-4ครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กครับ ตัดขวามาอุ้ย ผมแต่ เรียบร้อยครับ3คะแนนติดเลยครับโอ้โหนะฮะ ต้องเวลานอกเลยครับพี่นกครับ4เท่าครับ4เท่าครับ ฝั่งนู้นเจ้าตัวเล็กเสิร์ฟมาช่องกลางตาเปิดสวยครับ นาวินยกเข้าไป เรียบร้อยครับโอ้โหน้องตายังไม่มีปัญหาเกมรับเลยนะครับ ยังเจาะไม่ได้เลยครับมาลุ้นแต้มเท่าครับ4-4ครับ เกมเสิร์ฟของพี่นกครับ พี่นกเสิร์ฟไปขวาสุดโอ้โหยังอยู่ครับ ยกเข้ามา เรียบร้อยสิครับโอ้โห รับยังไงเลยครับ 4 เท่า เจ้าตัวเล็กเสิร์ฟมาขวาสุดนาวินรับอยู่ครับ ยกเข้าไปตะ หายจ้าไม่ธรรมดาครับมาสิแต่ก็ โอ้โห มาดูเกมเสิร์ฟจังหวะนี้ของพี่นกครับผืนดีใช่ครับเสิร์ฟ รับแปรผมก็งงอยู่ไหมไม่ข้าม4 เท่าครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กเสิร์ฟตัดยอดตะยังอยู่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ5-4ครับตัดขวามาออกครับ ออกชัดเจนครับลูกนี้ครับ ชมเกมกันต่อครับ 4-5ครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับตัดยอดซ้าย ดีครับ ดีครับ ลูกดีครับ ผู้ตัดสินเห็นดีครับโอ้โห สุดยอดครับลูกนี้ครับ5 เท่าครับ เกมเสิร์ฟพี่นกช่องกลางตาจะยีเปิดลากศีรษะมา โอ้โหเรียบร้อยครับ5 เท่าครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตาตายีครับตัดขวามานาวินอยู่ครับ ยกเข้าไปตานางร้องอู้โดนเข่าครับ ยกขึ้นมา โดน เสียครับโอ้โห เรียบร้อยครับเป็นแต้ม 6-5ครับ ตัวเล็กเสิร์ฟมานาวินเปิด ยกเข้าไปตะนางร้องหายครับโอ้โห นะครับมาลุ้นกันครับ จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ 5-6เกมเสิร์ฟพี่นกครับ เสิร์ฟไปหยอดครับอุ้ย เสิร์ฟดีจริงครับลูกนี้ครับโอ้โห ไอติมโบราณทำงานครับ เรียบร้อย
แต้ม6 เท่านะคะ
6 เท่าครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับไอติมโบราณครับ เกมเสิร์ฟจังหวะนี้หยอดอีกแล้วครับโอ้ยไอติมโบราณทำงานอีกแล้วครับโอ้โห เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ ยังใช้ได้ครับลูกเสิร์ฟครับยังมีพิษครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับพี่นกครับ พี่นกขุนโจรมวยป่าครับเกมเสิร์ฟ
ไปแรงครับ
ขวาไปอู้เปิดเข่าครับ ยกเข้ามา
รอแล้ว
โอ้โห เหลือเกินครับเจ้าตาตายีครับ ฝั่งนู้นขอวอร์มหนึ่งลูกครับ โอ้โห วอร์มครับนี่คือลูกวอร์มนะ
เจ้าบูบู
6-7ครับ
เจ้าบูบูขอเสิร์ฟบ้างครับ
เสิร์ฟมาตาเปิดครับ นาวินยกเข้าไปตา เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา เกี่ยวเอามาจ้า
แอดมินค่ะเนาะไม่ค่ะ
7-6ครับ
ชิงเท่าไหร่ครับ
เกมเสิร์ฟพี่นกครับ100,000แล้วตอนนี้ ตัดยอดขวาอุ้ยตาตะยีเปิดยกมาอุ้ยเดินตายกตาโอ้ยลูกแต้มครับตาเตะออกครับ
อืม
7 เท่า 7 เท่าครับ
เล่นตัวไม่เห็นหน้าสักที
15 แต้มครับ ไล่ซ้ายมาออกครับโอ้โห ถือว่าเสิร์ฟมาดีครับแต่ว่าออกครับ เอาละครับ
ก็เดี๋ยวกับจะเสิร์ฟก็เป็นไปร่างพม่าจะได้เตะไหมไม่แน่ใจค่ะต้องรอดู
7 เท่า เกมเสิร์ฟพี่นกครับ จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับซ้ายไปโอ้โหตาจะยีเปิด ตัวเล็กยกมาโอ้ย ไม่มีผลครับลูกล้นก็ตามได้ครับโอ้โห7 เท่าครับตัวเล็ก เสิร์ฟตัดยอดนาวินเปิดครับ ยกเข้าไปตา หายครับโอ้โห เอาละครับ สุดๆครับจังหวะนี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับฝั่งพี่นกบ้างนะครับ
สกอร์7 เท่านะคะตอนนี้
แต้ม7-7ครับ เกมเสิร์ฟไอติมโบราณครับทำงานไหมนะครับ นี่คือคำตอบ ช่องกลางโอ้โหเปิดเข่าครับ ยกมา โอ้โห7 เท่าครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กครับไล่ซ้ายมาตาเปิดสวยครับ นาวินยกเข้าไปตา โอ้โหเตะเสียเองครับ โอ้โหยกสวยครับเตะเสียครับ
ไม่มีคนไลฟ์หนูก็ดูไม่ค่อยเป็นด้วย
ใส่เบิ้ง หาได้บอลเองก็ได้ ตัดสายไป ลั่นไปครับเอ้า นาวินยกเข้าไปตานางร้อง เอ้า ยกเข้ามา โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห เกมเกี่ยวครับ โอ้โหเต็มเข่าเลยครับ 97ครับเสิร์ฟมาตาเปิดศีรษะครับ นาวินยกไปตา หายครับโอ้โห ยอมที่ไหนแล้วครับ ใช่ครับนานๆจะมีแอดมาให้เซล 7-9มาดูเกมเสิร์ฟของพี่นกครับ เกมเสิร์ฟช่องโอ้โหแน่นจริงครับยกมาห่าง โดนโอ้ย โอ้ยนึกว่าโดนแล้วนะฮะ97ครับ เสิร์ฟมาตาเปิดครับ นาวินยกเข้าไปตา โอ้ย เตะออกเยอะเลยครับ 17ครับ เกมเสิร์ฟช่องกลางตา นาวินยกไปตานางร้อง ผมรู้แล้วทำไมถึงเตะออกเพราะว่าหนักเสื้อ ขอบคุณมากๆครับที่คอมเมนต์มาบอกผมไม่ถอดเสื้อแล้วเมื่อกี้นะครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับตัดยอดอุ้ย ยังอยู่ครับยกมา โอ้โห ดุดันจริงครับเจ้าตาดายีครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กครับ เสิร์ฟมาตะเปิด นาวินยกไปสวยโอ้เป็นเพราะเสื้อครับดูแล้วนะครับนี่ถอดเสื้อแล้วเตะดีครับ น่าสนใจมากครับ7-10ครับ มาดูครับเสิร์ฟเก็บเสียง พี่นกช่องโอ้โหเปิดศีรษะดีเหลือเกินครับ ตาตาดีครับโอ้โห9-7ครับ มาตรฐานครับโอ้ย ตะโอ้เสียครับโอ้ย11-7ครับ ไล่มาเอ้า ตะเล่นเอง ดีครับ 7-11ครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ เอา ยกเข้ามาห่าง ออกครับโอมาครับมาอีกหนึ่งคะแนนครับ เอาละครับ ยังอยู่ครับ8-11เกมเสิร์ฟพี่นกครับเสิร์ฟไป โอ้โหจังหวะเดียวตาตายี โอ้โห ขอโทษเลยครับ โอ้ยถีบอะไรแรงขนาดนั้นครับ11-8ครับ เสิร์ฟมาไล่ซ้ายตาเปิดครับ นาวินยกมาตา หายครับโอ้โห เอาเลยครับ ยังไม่ยอม มาดูเกมเสิร์ฟพี่นกครับ ตายอดอุ้ยยังอยู่ครับ ยกมา เอาแล้วครับตาเปิดหนึ่ง นาวินยกเข้าไป หายครับโอ้โห เอาแล้วครับ91ครับ เอาแล้วนะฮะ91แล้วนะครับ มาลุ้นครับไอติมโบราณจะทำงานต่อเนื่องหรือเปล่าครับ91ไม่ดูถือว่าพลาดครับพี่น้องทุกท่านครับ91ครับเสิร์ฟฟรีสไตล์ด้วยเอาละครับตายีเปิดศีรษะครับลากเล่นเอง อุ้ยเอาโดนเกี่ยวตา โอ้ยหลังเท้าซ้ายนาวินครับโอ้โห ใครที่อยากดูไฮไลท์ลูกเกี่ยวลูกนี้ครับชมได้เลยในช็อตเด็ดตะกร้อนะครับพรุ่งนี้เช้าแน่นอนครับ โพสโพครับลูกนี้ครับสุดๆครับโอ้โห 10-11 ครับ
แต้ม10-11นะคะเสียนกเสิร์ฟนะคะ
เกมเสิร์ฟพี่นกครับ ไหลสายไปตาตายีเปิดครับ ตัวเล็กยกมาอุ้ยโดนอุ้ยทะลั่นลงละมึงเฮ้ย เอาละครับถือว่ากลับมาได้ครับ 11-10
ก็เสิร์ฟ3นะคะยืนในสนาม
เกมเสิร์ฟเจ้าตาตายีครับนาวินเปิดครับ ยกไปตานางรองหายครับนี่ ถ้าไม่ถอดเสื้อนี้เตะออกแน่ครับลูกนี้ดีครับเป็นแต้มเนี่ย
นาวินเสิร์ฟ
ไปแล้วครับอ๋อใช้ไปโอ้โห ยกมา โอ้โห ถ้าไม่โดนนาวินเนี่ยถึงตาเลยลูกนี้ 11-10 ครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กครับเสิร์ฟไล่ซ้ายมาตาเปิดโอ้ เสิร์ฟดีครับ
อันตรายมากนะ อันตรายมากๆนะคะ
12-10 ครับ ตัวเล็กเสิร์ฟมาตาเปิดหลังเท้าครับ ยกเข้าไป เรียบร้อยเบาๆครับโอ้โหลูกนี้ครับ
เราตามนะคะ
โอ้ โหหลังเท้าสวยๆครับน้องต้าครับ
ไทยตามอยู่2คะแนนนะหัวเหลี่ยมหัวพม่าต่อ
10-12 ครับ พี่นก
ตอนนี้พม่า
เสิร์ฟ ช่องกลางอุ้ย ยกมา โอ้ยโดนเกี่ยวครับ โอ้ย ล้นไปนิดเดียวครับ น่าเสียดาย 12-10 ครับ เจ้าตัวเล็กเสิร์ฟตัดยอดตาเปิดเอ้าลันครับตาตายี1 2เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ยลอยแล้วครับเจ้าตาตายีครับ 13-10 ครับ เจ้าตัวเล็ก เสิร์ฟตัดยอดนาวินเปิดอยู่ครับ ยกใหม่อาตา โอ้
นี่นะคะ
13-10 ครับ เจ้าตัวเล็กเสิร์ฟมานาวินเปิดอยู่ครับ
ขวานาวิน
ยกไปตา โอ้ยเตะเสียครับ 14-10 ครับ 14-10 ครับ
แต่มันไม่มีผล
เสิร์ฟมาซ้ายตาเปิดครับ นาวินยกมาตานางร้องไห้ครับ
มันไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าเขารับง่ายแล้วเราก็เตะให้เล่นยากก็ได้ค่ะ
10-14
ถ้าเสิร์ฟไม่ได้เอสก็เล่นยาก
เกมเสิร์ฟครับ 5 คะแนนติดไหมโอ้ย
10-14
ยกมาล้นครับ ตาเปิดเป้าครับมาครับเอาแล้วครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ4 คะแนน5 คะแนนก็มีโอกาสมัดได้ครับ
ที่สนามปกติเขาบอกไม่มีคนนะคะคนน้อยอะไรเงี้ย
11-14
11-14ค่ะ
การจอดเปิดหลังเท้าครับ ลากเลยดึง โอ้โหช่องกลางครับ ทำได้ดีครับ
วัดตัว
11 10 14 11ครับ
ท้าย
ตาเปิดครับ
อันนี้เนี่ยมองว่า
นาวินยกไปตา
เป็นเกมที่
หายครับ
ที่ได้ซ้อมเพราะเราอ่ะ ไม่มีคู่ได้เตะนานแล้วตัวเตะตัวเอกนะ
11-14ครับ โอ้ยเปิดเข่าครับ ยกมาห่าง โอ้โห14-11นาวินเปิดครับ ยกเข้าไปตา หายครับ ยังครับแต่ก็มันเป็นเหลี่ยมฟรีครับ
ว่าอะไรน้องนัดไปน้องนัดเดินหนีเลย
ใช่
ไปบ้านน้องว่า
ใช่ใช่
อ่านคอมเมนต์
10โอ้ยเอาละครับ12-14ครับ
มาแล้วชนะอีกเรื่องนึงแต่ลงไปสู้อยู่
12-14
ลูกเสิร์ฟของวัย
เอาละครับ
44 ปีนะคะ
ไอติมโบราณทำงานไหม
44 เนาะ
จอดไปเจ้าตาอย่างนี้เปิดเขาเอายกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย14-12ครับ เจ้าตัวเล็กครับ เปิดมาตาเปิดหูยลากเลยเองครับ ตา หายครับ ยังอยู่ครับ โอ้โห เอาดิตะก็3 คะแนนครับ สำคัญมากครับลูกนี้ สำคัญมากโอ้ย14-12ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เจ้าตัวเล็กจะเสิร์ฟไปไหนครับ
4-12
ตัวเล็ก เสิร์ฟมา นาวินเปิด โอ้ยโดนเกี่ยวเอาแก้ไขครับ นาวินเกี่ยวครับ ยกเข้าไปตานางรอง ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับยังไม่เกมครับ
ในรุ่นแกนั้นว่าแกแนวหน้าทั้งหมดนะคะ12-14
12-14ครับ เกมเสิร์ฟสายสุดครับโอ้โหยังอยู่ครับ ยกมา โดนเอาแล้วครับอาวินเกี่ยวยกเข้าไปตาดังลง เอ้ยเกี่ยวตาไตยีลากเข้ามา โอ้ยตา โอ้ย สุดๆครับตามนี้ครับโอ้ยสุดๆครับ เอาละครับกองเชียร์มีเฮครับ13-14ครับ โอ้โห มา 13-14ครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ
เสิร์ฟไอติมโบลา
เสิร์ฟไปโอ้ยเปิดเข่าครับตัวเล็กยกมาตาตายี่หายครับโอ้โห มาลุ้นเกมรับครับ สำคัญมากครับลูกนี้ครับสำคัญมากครับ
เราต้องไปเยือนคนที่บ้านพม่าด้วยนะ เราก็เตะ
14-13ครับ นาวินเปิดเอาอยู่ครับ ยกเข้าไปตานางรอง หายครับ เอาละครับ ต้องขอโทษเลยครับแม่ เดือดมากครับท้ายเกมครับ14เอาละครับ 13-14ครับ
แต้มนี้นี่
สำคัญมากครับ
แอดมินรับประกันเลยครับขอบสนามต้องเฮดังแน่นอนครับ
13-14ครับ
13-14นะครับ
เกมเสิร์ฟพี่นกครับ
ไปทางไหนครับ ไปทางไหนครับ
โอ้ยลงเข่าครับ
เขาวิ่งครับนี้เอาเกี่ยว
เอานาวินยกเข้าไปตานางรอง เรียบร้อยโอ้ย14เท่าครับโอ้ย มาแล้วครับ1คะแนนครับ สำคัญมากครับลูกนี้ครับโอ้โห นาวินเกี่ยวสวยครับ โอ้โห สำคัญมากครับแต้มนี้ครับ14เท่าครับ
เดี๋ยวถ้าแก้มนี้ชนะนะครับเชื่อเลยว่าทั้งสนามต้องยกขึ้นเฮแน่นอนครับ
14 เท่าครับ 14เท่าครับ
ไปทางไหนครับลูกเสิร์ฟนี้ครับ ลูกเสิร์ฟอยู่ในมือไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ
เฮ้ย ลากไปเองครับเอาทันไหม ยังโอ้ย
นิดเดียวโอ้โห ลูกนี้ครับ
โอ้โห14เท่าครับ
เอาละครับ
มาดูเกมครับ14เท่าครับ เกมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กครับ
พี่น้องมาที่เกมครับ
เสิร์ฟมาตาเปิดครับ นาวินยกเข้าไปตานางรอง หายครับโอ้ยยังไม่เกมครับ ยังไม่เกมครับเอาละครับ14เท่าครับ เอาละครับบีบหัวใจจริงๆครับ โอ้ย14เท่าครับ
นี่ครับ
ลูกสี่หรือลูกคน
แต้มอยู่ในมือเลยนะครับ
14เท่าครับ
อยู่ในมือ
พี่นกเสิร์ฟครับ
100% เลยนะครับ 100%
แต้มเดียวเท่านั้นครับ แต้มเดียวเท่านั้นครับ
เสิร์ฟครับพี่นกเสียบไปทางไหนนะครับ
14เท่าครับ เกมเสิร์ฟพี่นกครับ14เท่าครับ
เกมก็ลูกนี้แหละครับลูกนี้แหละครับเก็บ
โอ้โหเปิดเข่าครับ
ลูกนี้
ยกมา
เกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับ
ยังอยู่ครับ
พี่น้องมันไม่สุดอ่ะ
14เท่าครับ
19
พี่แว่นไม่ได้มานะ
เกมนะครับครั้งที่ 9นะครับ
เขา จะไปทางไหนทำไมเขาหลบซ้ายอ่ะดู
นาวินเปิดครับโอ้ยล้นแบบนี้ครับ เอาเกมเลยครับ โอ้ย
ที่เรียกว่าแต่นักจะตาจะไปเปิดอีกเรื่องเกม
โอ้ชนะแบบ สุดมันครับ 15-14 ครับ ชนะไปด้วยสกอร์ 15-14